ฮะ
อาจารย์388
อาจารย์388 FC โอ้ยบอกให้ตามให้หน่อยให้ตามให้หน่อยนี่
เอา
อืม
โทรเอาเราไม่ได้ไป
ไม่โทรไม่ นี่สัก
โทรไม่ค่อยรับ
ไม่ค่อยไม่วันนี้โทรติดนะ โอ้ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วบอก
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้อาจารย์388ที่นี่
แมนครับ
หายหน้าหายตาไปสาย
จังได้
หายไปสายนี่
เอาเงียบๆหน่อย เสียงรถ
อยู่ในป่านี่ มาเที่ยวอยู่
ว่านึกว่าไปเก็บเห็ด <laughs> โอ้ ไปหาเก็บเห็ดบ่
มาจังได้ไป ข้ามฝั่งโขงบ่
เพราะว่านี่นะ FC เพิ่นโทรให้ตามตัวเลขนะแนวทาง
ไปเขมรมาไปเขมรมา2-3 มื้อนี่
ลงไปเขมรดิ
แม่นแม่นไปเขมรมา
โอ
ว่าแต่กลับมานี่
้ ได้ของดีมาหลายบ่ สิไปขอ
ได้อยู่มาได้ หลายอยู่หลายอยู่ได้มาหลายเติบอยู่
ปาดลืมเก็บไว้ให้แน่เด้อเดี๋ยวสิไปขอไปเอามา
FC ตามโชคลาภไปอย่างหลายนี่เนาะ
เฮ็ด คนตามโอ้ยตอนนี้คนตาม
ได้ได้
เลขตัวเลขโชคลาภเนี่ย
ตามของอาจารย์ 388 ให้น้อย
ตามของอาจารย์ 388ให้น้อยโทรมาแล้วโทรมาอีก
หาตัวยาก
ไปเขมรนั้น
โอ
ครับ
เมื่อ้เลยบ่ได้รับสาย
ครับ
สัญญาณบ่ดี
โอ้สัญญาณบ่ดี
สัญญาณบ่ดี
ก็ไปเขมรเนาะบ่เห็นบอกนึกว่า เจ้ามืออุ้มไปแล้ว
เดี๋ยวเรียกญี่ปุ่นดิ
เลข
นะ
ไปทำพิธีขอโชคลาภอยู่
โอ้
ไป
เพิ่งกลับมา
เราหัวเราะ
กลับมาได้มื้อสองมื้อนี่แหละ
อ๋อ ไปนำเอาตัวเลขมาแล้วติ
ทำพิธี โชคลาภอยู่เขมรบ่
ได้แน่อยู่
เฮ็ด
มีอยู่ เลขกระดาษ
ไปเฮ็ดพิธีแถวใดเนี่ยมองใด มองเก่าบ่
ทางเขมรพุ่นน่ะ
ทางเขมร
เคยไปหม้องเก่าแล้วล่ะเคยไปทางเขมร
โหมองเก่า รอบนี้แหละเอา3ตัวเด้อคือเก่าเด้อ
จังๆเลยเนาะ
เอาจังๆแน่เด้อเพราะว่า FC เขาเบิ่งนี่เขารอหลายคนอยู่นี่
สามตัวตรงคือเก่าเลย
โอ้ตะกี้ผมนำไปฮอดเทิงภูเนาะ
ได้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 อยู่ได้อยู่
ขี่รถขึ้นไปเทิงภูพลานหินน้ำตามไป
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
โอ้เดี๋ยวผมหาปากกาก่อนนะครับเด้อ
เดี๋ยวให้เขา
เดี๋ยวผมหากระดาษก่อน
เอากระดาษมาให้ผมเนี่ย
เอาเดี๋ยวเขียนเตรียมเขียนเดี๋ยว
พี่
ขออนุญาตบันทึกเสียงเอา
แกน
แล้วจะเขียนตัวเลข
กระดาษมาจดไว้กระดาษมาจด
เออกระดาษมาจดเดี๋ยวจะเขียนให้
กระดาษปากกามา
FC ดูเนาะ
ครับเดี๋ยวพี่เอาพี่กำพองไปเอากระดาษ
เอาไปเอาอยู่
อยู่ดิ เดี๋ยวรอก่อนนะ FC ไว้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกว่าจะโทรติดได้นะโอ้โหใช้เวลา หลายวันเลย ใช้เวลาหลายวัน
มือสองมือนี่สิไปเขมรอีกแล้ว
โอ
มือสองมือ้นี่ละ
สิไปเขมรอีกแล้ว ป้าดสิตามตัวยากแท้
ไปเขมรอีก
แล้วผมสิติดต่อเบอร์นี่ได้คือเก่าบ่
ถ้าไปเขมรอีกติดต่อบ่ได้เด้อ เดี๋ยวกลับมาแล้วไป โทรหา เก็บโทรบ่ได้
โทรบ่ได้บ่มีคืน
โอ้
เอาถ้าคนไปเอากระดาษก่อนรถ
ได้ยังกระดาษมา
อย่างไรอย่างปากกา
โน้ เอาเดี๋ยวพี
เอาบอก
่ทิดแกนเขียนเลย
เอาเขียนเลยเดี๋ยวจะเขียน
พี่ ทิดแกนเขียนให้เลย
บอกมาเลยเดี๋ยวจะเขียน
อาจารย์ 388อาจารย์388
อาจารย์388
อาจารย์388
ครับ
ปากกาได้
อาจารย์ได้แล้วเดี๋ยวแล้วแป๊บนึง เดี๋ยวเขียนสื่อก่อนอาจารย์388
เดี๋ยวนะครับเด้อกำลังเขียนอยู่
1 มิถุนาได้ด้วยพี่1 มิถุนา
อาจารย์388 1 มิถุนา
มือสองมือสิลบเขมรแล้วติดต่อบ่ได้เด้อ
68
บ่นึกว่าสิไปเก็บเห็ดว่าสิไปขอเอามาผัดกะเพรากินเด้อ <laughs> คนบุรีรัมย์บ่เคยกินผัดกะเพราเห็ดผมผัดให้กินเนาะเพิ่นเอาพร้อมแล้วเนาะ
อ้าวพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
หาของดีแหละ
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อาจารย์ได้ตัวไหน
อาจารย์ตัวไหนอ่ะบอกมาทีละตัวก็ได้ได้จังไหน ตัวไหน
สามตัวก่อนเนาะ
ครับผม
สามตัว 7
7
3 9
7 3 9
อะไรนะ
7 3 9
7 3 9
เดี๋ยวเสียงรถดัง
แอน 3 9
เดี๋ยวเดี๋ยวรถดัง
โอ้
เสียงรถดัง
คลื่นมันขาดนี่ มันคือคลื่นมันเขาแล้วบ่นี่เพิ่นอยู่เขานี่คลื่นมัน
7 7 3 9
อะไรนะเมื่อกี้เสียง
สัญญาณ
อะไร
รถดัง
นะ
นะ
7 7 3 9
739
อ๋อ
739สัญญาณมัน อยู่เขานะสัญญาณมันพอดี
สัญญาณ
อยู่ป่านี่
มีแค่นี้
เลขนี้ไป
นะ
เอาได้อยู่เขมรผู้นี้เลขนี้
เลขนี่นะอยู่เขมร
เขมรผู้นี้
ว้าเนาะ
เอารถขึ้นมาหลายเถอะ
ไปได้มาอยู่เขมร
ได้มาหลายแท้
โอ้
เอา
สองตัวสองตัว
สองตัวสองตัวเอา
6 3
ฮะ
สองตัว6 3
6 3
6 3
สองตัว6 3
โอ้สีอยากกินกับปลาเด้
นะ
เอารถ
เอาปากกาบ่ดิ
มันเขียนไม่ออกแล้วนี่
ปากกาบ่ออกแลนเอาปากกามาให้แนวเอา
เอาปากกาด้ามไม้มาเขียนมันก็ได้
โอ้ยเอา
เขียนบ่ชัดเดี๋ยว
อาจารย์ยาเอา
FC สิว่าบ่เห็นอีก
โอ้บ่เห็นเด้เนาะ
จากจดย่างแนวหรอ
กินกับป้าไปเด้
ว้า
ด้ามนั่น
ปากกาดำ <laughs> บ่มีสี
โอ้
<laughs> คืออยู่ในป่าว่ะโอ้ยซุ่มนี่เล่น
เบอร์
หกยังก็
สามตัวอย่าลืมไปตัดเอาเด้อสามตัวเด้อ
สามตัวอย่าลืมตัด
39 9กับ6นี่ก็ตัวเดียวกันเลย
เอามันจังๆคืองวดที่แล้วเด้เอาจังๆคืองวดที่แล้วนะคือ388เลยนะ388คืองวดที่แล้วเลย
เอา
388งวดที่แล้วก็ตรงๆงวดนี้อีก
อืม เอา
79 3ตัวนี่อย่าลืมไปตัดเอา
739
7ยังนะ
739
739
739
กับ63เนาะ
ครับ
ตรงตัว63
63 2ตัว63
แมนอย่าลืมตัด3ตัวเด้อ
อย่าลืมตัด3ตัว หักบ่
เอาบาดนี้
บัตรนี่เอาอ๋อปูได้แล้วปูอาจารย์ได้แล้วโอ้ยเคยไปหาเพิ่นนะ
เอา
อาจารย์
อาจารย์388
388ได้แล้วครบแล้วเนาะ
อ่ะ โซโซโซ
เอามาเดี๋ยวโซ่เอาไปโซ่เขียนแล้วเขียนแล้ว
ผมขอโซ่เด้อจำนี่แหละอาจารย์ผมได้ ขอบคุณหลายๆสิไปเมื่อป่าวันไหนก็ บอกในเด้อโทรมาบอกผมแน่
มือสองมือนี่ละที่ลงเขมรไปเขมรอีก
ครับ
ของดี
ครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขให้ FC ก่อนซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีอาจารย์ด้วย
สวัสดีค่ะอาจ
ครับ
นะครับ
ารย์
โชคดีโชคดี
โอ้เนาะกว่าสิโทษกว่าสิโทษ
เอา พี่น้องโซ่ตัวเลข
เอา
กว่าสิโทษตาม
ให้เพิ่นแน่มาเท่านี้
ได้แล้วตามจนได้แล้ววะ
ลำเลยโอ้ย
อาจารย์388นะครับอ้าว
อาจารย์388นะวันที่1มิถุนายนนะครับ
ครับ
2568เนาะนะครับก็นี่นะครับตามที่ โทรกว่าจะได้โทรกว่าจะติดตามกว่าจะเจอนะครับโอ้โหบอกว่าไปอยู่เขมรมานะครับเขาไปทำพิธีที่เดิมที่เก่าที่โพนต้น อย่างว่าต้นโพหรือต้นจบก ที่มีต้นโพอุ้มเป็นต้นใหญ่มากแล้วแกไปทำที่โพนนั้นน่ะคือเลข มาแบบเต็มๆนะ38